ทีนี้เรื่องนี้เรื่องการท่องเที่ยวคุณผู้ชมไม่ต้องรอแล้วค่ะแต่เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะตกใจกว่าสถานการณ์ฝน
เอาเป็นไง
เพราะว่ายักษ์บุกเมืองอาจารย์
เออ โอ้โห
ยักษ์เขาบุกไปสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องใช่ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะ
ไปทั่วเลยเหรอ ครับ
เรามีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูกันด้วยเป็นคลิปอะไรไปดูกันค่ะ
ครับ
โอ้ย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 
ก็เพราะฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน
่
จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทยเราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทยเราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทยออกไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวกัน เที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
แหม่นี่คือบรรดายักษ์ที่เขาพาไปเที่ยวเมืองไทยที่จะชวนไปเที่ยวเมืองไทยกับ
ครับ
MV เที่ยวไทยมีเฮ
ครับ
ยักษ์ยกขบวนชวนเที่ยวไทยค่ะ
อืม
สามารถเรียกรอยยิ้มและจะบอกว่ากระแสตอบรับดีมากทั้งตอนถ่ายทำนะ
ห้า
คนที่อยู่ในพื้นที่นักท่องเที่ยวเอ่ยเนี่ยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
รวมไปถึงใครที่อาจจะเคยเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาปล่อยทาง YouTube แล้วนะคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโอ้กระแสตอบรับดีทีเดียวชื่นชอบทั้งเพลงชื่นชอบทั้งการทำ
ใช่ครับ
MV นะคะ
ครับ
โดยคุณบอยเจรพันธ์ภูลผลค่ะเป็นผู้ที่จัดทำ MV เที่ยวไทยมีเฮ
ห้า
ยักษ์ยกขบวนชวนเที่ยวไทยโดยคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนแต่งกายเป็นยักษ์4ตน
ครับ
เดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆค่ะมีทั้งทะเล
อืม
นี่อันนี้น่าจะหลายที่นะพาขึ้นเหนือก็ไป
ไป อ่าใช่ใช่
ลงใต้ก็ไป
ใช่
ทะเลพัทยาที่
พัทยาครับอืม
อันนี้ภูชีฟ้าดอยตุงก็ไปเสาชิงช้าในกรุงเทพก็ไปนะ
ครับ อืม
เดินทางเที่ยวทั่วไทยแบบนี้โดยคุณฟิล์มเพชรจรัสนะคะเขาเปิดเผยว่าการจัดทำ MV ชุดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ค่ะที่ต้องการจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละ
ครับ ห้า
ให้เที่ยวเมืองไทยไม่ต้องบินไปไกลถึงเมืองนอกนะคะใช้ชื่อกลุ่มว่า
ครับ
ยักษ์ป่วนชวนเที่ยวไทยตัวละครก็เป็นตัวละครในวรรณคดีไทยนะคะ
อืม ครับ
เป็นโครงการขอบคุณที่เที่ยวเมืองไทยเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยอยากให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆค่ะเป็นการจัดทำกันเองนะต้องเอ่ยชื่อทีมนักแสดงนิดนึงเป็นทีมเพชรจรัสแสง
ครับ ครับ อืม ครับ
ผู้กำกับ MV นี้คือคุณออสบัณฑิตทองดีสำหรับผู้ที่มีแนวคิดแคมเปญนี้
ห้า ครับ
ก็คือคุณบอยจิรพันธ์ภูลผลค่ะ
อืม
และก็ได้ คนเก่งของเราพูดถึงการร้องเพลงที่สามารถเอาดนตรีไทยมา
ครับ
mix กับปัจจุบันก็หนีไม่พ้นคุณเก่งทัชยะ
ห้า
แล้วก็คุณฟิล์มบงกฎที่มาร่วมนอกจากร่วมแสดงแล้วก็ขับร้องเพลงที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ครับ อุตอนนี้เป็นที่นิยมมากเป็นที่ฮือฮามากก็คือว่าคอนเซปต์นี้เอายักษ์สี่ตนนะ
สี่ตน
มีหลากหลายนะในวรรณคดีมายักษ์ป่วนชวนเที่ยวไทย
ค่ะ ใช
นะค่รับบรรยากาศนี่
แม้ตอนแรกเนี่ยฟังว่ามียักษ์บุกเมืองเนี่ยหลายคนบอกตกใจแต่พอเห็น
นะ เออ
MV นี้ตอนนี้นี่ยอดวิวค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปแล้วนะคะใครสนใจอยากดูแบบเต็มรูปแบบสำหรับ
ครับ
MV เที่ยวไทยมีเฮยักษ์ยกขบวนชวนเที่ยวไทยแบบนี้
ครับ
ดูนะ YouTube
ดูได้
คุณพิมพ์ไปเลยเที่ยวไทยมีเฮขึ้นแน่นอนแล้วก็มีเนื้อเพลงให้ด้านล่างด้วยเผื่อใครจะฝึกซ้อมร้อง
ใช่เนื้อเพลงบางช่วงนะเนื้อเพลงบางตอนเขาบอกว่าไปเที่ยวเทศกาลดอกคูณเสียงแคนขอนแก่นถิ่นอีสาน
ค่ะ
คือ
ยักษ์เขาไปเที่ยวมาแล้วนะ
ไปมาแล้วไปทุกภาคเลยแล้วก็เน้นว่าต้องเที่ยวในบ้านเราคุณเก่งเดอะไวท์นี่เขาเก่งจริงๆนะ
ค่ะ ใช่เก่งสมชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปเดินทางไปต่างประเทศไปประกวดมาแล้วก็ได้รางวัลกลับมาให้คนไทยได้ชื่นชมแล้วด้วย
เก่งสมชื่อ นะครับ ได้มาเยอะที่สุด ได้ในบรรดาผู้แข่งขันทั้งหลายนี่แม่เก่งจริงๆนะอันนี้ต้องไปดูนะครับ
ใช่ค่ะ ใครสนใจอย่างที่บอกคือเปิดใน
ฮะ
YouTube พิมพ์ไปเลยเที่ยวไทยมีเฮ
ครับ
นอกจากคุณจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณเก่งทัชยะแล้วก็คุณฟิล์มบงกฎแล้วนะคะภาพสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ลองไปดูกันว่าคุณเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างและที่ไหนไม่เคยไปก็แนะนำให้ไปตาม MV นี้ได้เลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเอา